สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มานอนหน้านอนทงพี่น้องมาเตรียมดินเตรียมปลูกผัก ดินพื้นมันบ่งามพี่น้องซื้อดินมาใส่กระถางเอาเพราะว่าดินมันเป็นดินเหนียว อันนี้กล้าต้นผักต้น ผักอีตู สิย่างพี่น้องสิย่างกินข้าวเที่ยง หิวข้าว หิวข้าวให้สีดาก่อไฟย่าง ไปหาหน่อไม้มา ไปหาหน่อไม้มาอันเมื่อยๆพี่น้องหิวข้าวคักให้สีดาก่อไฟเดี๋ยวสิปอกหน่อไม้ สิปอกหน่อไม้สิย่างว่าสิก้อยพี่น้องมื้อนี้ว่าสิย่างก้อย อันมีข้าวเหนียวข้าวเหนียวมูนไว้ว่าสิอันกินกับข้าวเหนียวบักม่วงเฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนว่าซั่น มันอ้วนหลายๆก็เลยบ่เฮ็ดซ้ำ ก็เลยสิเอามาปิ้งพร้อมพี่น้องมื้อนี้มีแนวมาปิ้งปิ้งหลายแนวพร้อม สิปิ้งปิ้งหอมปิ้งพริกเผาหอมพริกเผาพริก ย่างเนื้อย่างตับย่างไตพี่น้องไตไก่ ตับไก่ สิตำแจ่วจ้ำกับอันต้มหน่อไม้พร้อม อันไอ้สีดาแล้วว่าแล้วอยากกินก้อย ก้อยเฮ็ดอันย่างน้ำตกหมูพี่น้องก้อยน้ำตกหมู เดี๋ยวก็สิเฮ็ดให้เลาพร้อมให้เลาเฝ้าให้เดี๋ยวสิไปปอกหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อปล่อยให้เลาเบิ่งอยู่นี่เลาสิเบิ่งได้บ่ นี่บอกว่าให้เจ้าเบิ่งข่อยเบิ่งไว้เด้อว่าซั่นดอกเดี๋ยวข่อยสิมาซอยว่าซั่นดอก ปอกหน่อไม้ต้มกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแหน่ย่างพริกย่างหอมสิมาตำแจ่ว เบิ่งพี่น้องหน่อไม้ ข่อยปอกออกแล้วข่อยมาต้ม อัน เตาบ่มีพี่น้องเตาแก๊สเตาอันไฟพันเอาเข้าเมื่อในบ้าน ก็เลยมาต้มหน่อไม้ซะก่อนต้มหน่อไม้ใส่เตาปิ้ง ต้มหน่อไม้สุกแล้วก็ให้เพิ่นย่างต่อ เจ้าของก็สิได้ไปซอย เนื้อสิไปเฮ็ดอันก้อยเนื้อสิเฮ็ดอัน ก้อยหมูก็ว่าแม่นซะเนาะ ย่างเนื้อหมูก้อยพี่น้อง ย่างน้ำตกก็สิว่าซะเนาะ ไปย่างเนื้อแล้วก็สิเอาไปก้อยพี่น้อง อันนี้ปิ้งตับปิ้งไตไอ้สีดาเลาบ่กินนำก็เลยว่าสิเฮ็ดก้อยให้เลา นี่ก้อยพี่น้อง ย่างน้ำตกหมูสิก้อยให้เลากิน ถ้าว่าเลาอยากกินก้อยหมูพี่น้อง ข่อยก็สิกินปิ้งตับปิ้งไต สิกินปิ้งมันข่อย กินข้าวอัน ข้าวเหนียวปิ้งข่อยพี่น้อง อันมันฝรั่งปิ้งกะหอมหอม ปิ้งมันฝรั่ง บ่แม่นมันฝรั่ง เว้าผิดพี่น้อง มันแก้ว มันเทศพี่น้อง มันเทศญี่ปุ่น มันเทศซื้อมาจากร้านเอเชีย กิโลละ 4 บาท 4 ยูโรพี่น้อง มาปิ้งหอมหอมหวานหวาน เดี๋ยว อันคลิปนี้มันสิยาวเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่สิเฮ็ดแนวกินซื่อๆ คือสิบ่ได้กินให้เบิ่งดอก เพราะว่าเฮ็ดแล้วแล้วมันสิยาวโพด ก็เลยสิเตรียมเครื่อง สิเตรียมเครื่องเฮ็ดก้อยเฮ็ดหยัง ก้อยแล้วก็สินั่งแก่ไผแก่มัน ไอ้สีดาก็ให้ลาวกินก้อย ข่อยก็สิกินอันปิ้งตับปิ้งไตข่อยพี่น้อง ตับไตไก่ดอกหวา แต่ว่าข่อยกินผู้เดียว ลาวบ่กินตับกินไตเนาะ ไอ้สีดาลาวบ่มักตับไก่ บ่มักไตไก่ คนไทยเฮาผันมักปิ้ง ปิ้งแห้งๆ ละแซ่บพี่น้อง จ้ำปลาแดก จ้ำแจ่วปลาแดกกับต้มหน่อไม้ บาดนี้มันแมงวันมันหลายพี่น้องเอ้ย ตำแจ่วแล้วแมงวันแตกมา ไอ้สีดาเอาแนวมาพัดแมงวันให้ ก็เลยว่า เอา เดี๋ยวสิก้อยเนื้อให้ละนั่งกินไผกินมันว่าซั่นดอก แมงวันมันหลาย ข่อยก็สิไปกินอยู่แก่ข่อย แมงวันจั่งบ่ตอมเจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ของหวานพี่น้อง ข้าวเหนียวปิ้ง ปิ้งมัน จั่งพ้อกันอีกคลิปหน้าพี่น้อง เดี๋ยวสิฟ้าวไปเฮ็ดแนวกิน ฟ้าวไปเฮ็ดแนวกิน กินข้าว อันถ่ายบ่ได้ถ่ายอันกินดอกพี่น้องเอ้ย ถ่ายแต่เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ อันข้าวเหนียวมูน กินกับบักม่วง บ่ได้กินดอกบักม่วง บักม่วงบ่มีพี่น้อง บักทุเรียนก็บ่มี เอามาปิ้งเป็นข้าวเหนียวปิ้งเอาโลด ตบท้ายเป็นของหวาน ข้าวเหนียวปิ้งกับมันปิ้ง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า หวัดดีจ้า
So, jetzt mache ich dir eine ganze volle Dings, ja? Ganze volle.